สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เช้านี้เป็นเช้าวันที่ 13 มิถุนายนครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวแม่แยกลูกครับ เมื่อเช้าบ่าวตึงสมให้แล้วครับ อัดไปเลยสองหลอดครับ กับพ่อเอสเอสมัมมี่ครับ เปิดไว้ 16,000 ครับ สมให้แล้วครับ มั่นใจว่าต้องติดแท้แน่นอนครับ เพราะว่าเพิ่มความมั่นใจครับ ใส่สองหลอดไปเลยครับ มื้อเช้านี้ครับ พ่อนี่ให้ลูกหนาลูกแดงดีนะครับเด้อ แล้วก็แม่นี่จ่ายลูกดีครับ ความสูงอยู่ 135 ครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วสองโตครับพี่น้องครับ เม็ดสีดีแฮงครับแม่นี่ครับ โครงสร้างดี เนื้อหนังดีครับ เล็มหญ้าก็แฮงดีครับ นมสี่เต้า กีบเล็บข้อเท้างามครับ เล็บบ่สั้นบ่ยาวครับ เล็บพอดีพอดีครับ เล็มหญ้ากินฮอดหนามผีหมอบครับวันนี้ครับ งัวเชื่องเลี้ยงง่ายครับ คาดว่าสิติดอยู่ดอกครับ สมทีเดียวใส่สองหลอดเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ อัดสองหลอดไปเลยครับ เพิ่มความมั่นใจไปอีกครับ งัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ เช้านี้พอดีสมครับ ช่วงสายๆแนวนี้ครับ ใผสนใจไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวครับ เอาไปเลี้ยงเล่นครับ ตามท่งไฮ่ท่งนาครับ ช่วงนี้ก็หญ้าหลายแล้วล่ะครับ หญ้าเริ่มหลายครับ เพิ่นก็สิได้อ้วนครับ สมให้แล้วครับ 16,000 เท่านั้นครับ ส่งฟรีให้ 200 โลครับ เบิ่งครับ ว่าโครงสร้างดีอยู่เด้ครับ พี่น้องครับ อ้วนขึ้นมานี่ อุ้ย บ่ธรรมดาเด้ครับ แม่นี่ครับ น่าเลี้ยงแนวนี้ครับ หาแนวนี้ไปเลี้ยงครับ เพราะว่าเพิ่นเล็มหญ้าดีแฮงครับ พุ้นนะครับ หน้างามครับ งัวตัวนี้ครับ หน้างามครับ ลำยาวๆครับ นมไข่นมบวมมันแยกลูกครับ นมได้บวมครับ บ่แม่นว่าบวมย้อนสิออกลูกเด้ครับ เพิ่งสมไปช่วงเช้านี่ครับ พ่อเอสเอสมัมมี่ครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ โทรมาทักหาบ่าวตึงได้ครับ ของดีราคาถูกครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่ดื้อบ่ซนดอกครับพี่น้องครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ งัวผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับ แม่นี่ครับ เขาพอดีพอดีครับ งัวเพิ่งได้ลูกสองโตครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ฉีดยาบำรุงให้เรียบร้อย ฆ่าพยาธิให้เรียบร้อยครับ มีแต่สิอ้วนอย่างเดียวครับวันนี้ครับ เพราะว่ากะสมให้แล้วครับ ช่วงเช้านี่ครับ แข้งขาบ่มีปัญหาครับ ประกันให้คือเก่าครับ15 มื้อไปเลยครับ มดลูกกับประกันให้เด้อครับเด้อ15 มื้อครับ ประกันมดลูกออก15 มื้อครับโปรโมชั่น งัวเลี้ยงง่ายครับตรงนี้ครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยมังหันลูกเห็นนมหลายครับพี่น้องครับ แยกลูกออกนี่ขึ้นทันทีเลยครับ พี่น้องครับเชื่องเชื่องครับ เชื่องดีครับ เหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ครับงัวทรงนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นหู้ครับ จูงง่ายนะครับ จูงก็ง่ายครับ ผู้หนุ่มก็เลี้ยงได้เด้อครับ แม่นี่ครับ เพราะว่าเป็นตาเลี้ยงแห้งครับ เอาไปปล่อยถิ่มไว้น้ำหมู่จักหน่อยก็ได้ลูกครับ ได้ลูกได้เต้าขึ้นมาครับ สมพอดีตั้งหากครับ สมให้กับมือเลยครับบ่าวตึงสมให้กับมือเลยครับ สมมือเสาร์นะครับเสาร์วันที่13ครับพี่น้องครับ อัดสองหลอดไปเลยครับ เพิ่มความมั่นใจครับ จังสิบ่ได้ซ้ำครับ เอารอบเดียวให้ติดเลยครับ กาเวลาอย่าง ถูกต้องเวลาอย่างมั่นใจเลยครับ กาเวลาให้ครับ กินบ่เลือกครับหญ้าครับ นี่ครับ ใบแนวนี้แห้งกินดีครับ ใบแนวนี้ครับ นั่นครับ กินดีครับ กินหญ้าดีแนวนี้บ่มีจอยครับเลี้ยงก็ง่ายครับ เพราะว่าขาพยาบำรุงให้เรียบร้อยครับ แม่นสิกินหลายปานใดก็บ่อ้วนนะครับถ้างัวมีพยาธิครับ ต้องขาแล้วก็บำรุงให้นำครับฉีดคู่กันไปเลยครับ พี่น้องครับ ขี้ไล่ก็ได้รับยาจักปีละเทื่อก็ยังดีครับขาพยาธิครับ งัวควายจังสิ บ่ได้จ่อยครับ ก็สิอ้วนครับ อ้วนเหลี่ยมขึ้นมาแล้วครับงัวบ่มีพยาธิครับ สนใจโทรมาครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ เดี๋ยวบ่ตึงจัดส่งให้เองครับ200 โลครับส่งฟรีครับสโลแกนครับ บ่ได้ส่งให้หน่อยๆนะครับส่งให้ทั้ง200 โลครับ16,000เท่านั้นครับ แม่ใหญ่ๆจังสี่ครับ สูง135ครับ อ้วนขึ้นมาบ่เป็นแนวนี้นะครับอ้วนมาม่านมาทองใหญ่มาโอ้ยครับเลี้ยงไปมีแต่ใดกับใดครับผู้เอาไปเลี้ยงครับ พอเอ็ดเอ็ดมัมมี่ครับพ่อนี่ให้ลูกดีครับ ผลงานเห็นหลายโตแล้วครับ มีแต่โตอ้วนๆหนาๆครับ เจ้าเนื้อครับ สองหลอดเด้อครับนี่เด้อบ่แม่นหลอดเดียวเด้อบ่าวตึงอัดสองหลอดให้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็คงสิได้ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม